สวัสดีนะครับ นะครับสวัสดีนะครับ ผ่านช่องนะครับเกษตรมือใหม่ channel นะครับผม นะครับช่องสำหรับ นี่ครับ นะครับ หลาย อี พี แล้วนะครับ ขับเคลื่อนกันไปนะครับสำหรับ ผู้ปลูกมันสำปะหลังเอานะครับ นะครับนี่ก็จะมานะครับอัปเดตนะครับอัปเดต อัปเดตให้เบิ่งนะครับนะหลังจากที่ผมฉีดเพลี้ยแป้งไปนะครับผม เพลี้ยแป้งไปนะครับก็โอเคนะครับโอเคอยู่นะครับแต่ว่าก็ อ่านะครับนี่ครับยอดยอดเริ่มตั้งขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ นะครับตัวนี้ก็ส่งผลเริ่มซิมีนะครับ ไล่แดงนะครับเพลี้ยไฟไล่แดงมาแทนนะครับมาจากนะครับ นะครับมาจากปลาด่านขางนะครับมันกำลังจะตัดลำมันออกนะครับ ตอนนั้นมันติดเพียเพียไฟไล่แดงมานะครับก็เริ่มกระโดดมาครับนี่ นี่ครับ พอเห็นมาครับนี่กระโดดมาใส่ให้ผมแล้วครับนี่ นะครับ นะครับฉีดยาก็บ่ไหวนะครับก็เลยนะครับปล่อยเลยนะครับผมนะครับปล่อยนะครับรอฝนนะครับ ถ้าฝนมากก็จะหายนะครับสำหรับเพลี้ยไฟลายแดงนะครับแต่ว่าสำหรับเพลี้ยแป้งก็ ถือว่าผ่านนะครับผมนะ ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่า ตายอยู่นะครับตายนะครับต้นมันมันก็นะครับยืดๆสัดๆขึ้นมานะครับผมเนี่ย แทงยอดใหม่นะครับแทงยอดขึ้นมาเลยนะครับนี่ถือว่า ผ่านอยู่นะครับผมนะสำหรับ นะครับ เพลี้ยไฟลายแดงผมว่าเอาผงซักฟอกนะครับหรือแฟบมาสีดนะครับผมไม่ได้ลองอยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นตะลองอยู่นะครับ เป็นตะลองนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเอามันตอนนั้นออกนะครับ มันปลูกช่วง เดือนเก้าเดือนสิบนะครับเดือนเก้านะครับเดือน กันยายนสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ เนี่ยตอนนั้น นะ ปลูกถึงช่วงฝนตกนะครับดินมันแจบนะครับผมหัวบ่หลายนะครับผมลองไปดึงมือหัวเลยนะครับ นะครับ เงาละหัวสองหัวนะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาออกดีกว่านะครับปลูกเอาใหม่นะครับ ถ้าปล่อยไปก็เสียเวลาซื่อๆนะครับผมก็เลยนะครับนี่ครับสำหรับนะครับ นี่ครับสองเดือนกว่านะครับมันผมนะครับถือว่านะครับอยู่ระดับ นะครับเกือบเอวนะครับเกือบเอวนะ อยู่ระดับเกือบเอวนะครับ สำหรับต้นที่สมบูรณ์นะครับบ่เป็นเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งบ่ลงนะครับนี่ครับ มันก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับถือว่า งามนะครับถ้าได้จังสีเบิดนี้โอ้ผ่านเลยนะครับ นะผมกำลังบำรุงนะครับนะครับ บำรุงแล้วก็ศึกษานะครับให้มันได้อยู่ราวๆนะครับ ราวๆนี่นะครับผมสามเดือนนี่ผมกาเลยนะครับนะความตั้งใจผมนะ ตั้งใจนะครับให้มันอยู่จากเพียงเอวนะครับนะครับเพียงเอวหรือสูงกว่าเอวนะครับสามเดือนนะครับ ถ้าเฮ็ดได้จังซั่นนะอืมบ่ต้องห่วงนะครับผมนะ บ่ต้องย่านบาต้นนะครับสำหรับมันผมนะครับบ่ย่านบาต้นเลยนะครับผมผมบ่ย่านนะครับย่านแต่ต้นขึ้นบ่งามนะครับ เอาต้นไว้ก่อนนะครับสำหรับผมนี่คือเอาต้นไว้ก่อนนะครับเอาต้นงามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาหาแนวหยุดเอานะครับหยุดต้นลงนะครับหยุดต้นลงหัวนะครับ นะมีนะครับมีนะครับมีสูตรหยุดต้นลงหัวนะครับสำหรับ ผมนะครับที่เฮ็ดมาสองปีนะครับ หยุดต้นลงหัวนะครับมีไดแป้งพร้อมนะครับผมสำหรับให้ผมนี่ นะครับเฮ็ดปีแรกปีสองนะครับผมนะแป้งอยู่สิบเก้าสาวนะครับผมสิบเก้ายี่สิบนะครับ บ่เกินนี้นะครับผม หลังจากที่ผมเจอนะครับ ตัวหนึ่งมานะครับผมเอามาฉีดนะครับฉีดประมาณสองรอบสามรอบนะครับ ตอนอ่าลงหัวนะครับผมนะ เปอร์เซ็นต์แป้งมาอยู่ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะ นะครับใครอยากรู้ก็ติดตามนะครับติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ติดตามนะครับคอมเมนต์นะครับผมสำหรับอ่าเพลี้ยไฟลายแดงนะครับใครมีขอแนะนำนะครับ ที่จะฆ่ามันได้นะครับที่จะฆ่าเพลี้ยไฟลายแดงได้นะครับ ที่บ่แม่นเคมีนะครับบอกผมเลยเด้อครับเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งนะครับผมจะมาลองเบิ่งนะครับ ว่าจะตายจริงบ่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เริ่มลงหลายแล้วเด้อครับนี่ เต็มเลยนะครับนี่ นี่ เริ่มลงหลายนะครับผมนี่ ลงหลายแห้งนะครับ เดี๋ยวจะมาฉีดไว้อยู่นะครับป้องกันแน่จักหน่อยนะ ป้องกันแน่จักหน่อยนะ นี่ สำหรับฟังก็โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนั้นออกนะครับ ตอนอยู่ประมาณสามไร่กว่านะครับสามไร่ครึ่งนะครับ น่าจะ น่าจะไร่ละบ่บ่หลายตันเลยนะครับ <laughs> พิจารณาเบิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทดสอบกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมานะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับรีวิว รีวิวถ่ายให้เบิ่งนะครับว่ามันสิได้จักตันนะครับสำหรับตัวนั้นนะสำหรับที่ผมคิดว่าเฮ็ดมัน สองรอบนะครับแต่ว่าไปเจอฝนนะครับนะ ปลูกเทื่อหนึ่งได้สองรอบมันก็อาจจะมีข้อดีนะครับได้สองเทื่อนะครับแต่ว่าถ้าเรา บ่เจอฝนก็อาจจะดีนะครับผมนะ บ่เจอฝนก็อาจจะดีนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมสี่ไร่นะครับสี่ไร่ครึ่งนะครับ สี่ไร่ครึ่งนะครับผมได้ แปดหมื่นนะครับ นะครับแปดหมื่นหน่อยๆนะครับนี่ สี่ไร่ครึ่งได้แปดหมื่นนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนะครับนะครับได้สิบเจ็ดตันนะครับฝั่งนี้ แต่ว่าสำหรับตัวพุ่นนะครับฝั่งนู้นนะครับเอาออกนะครับ เอาออกช่วง มันหกเดือนมาครับเอาออกนะครับ ถึงไร่ละหมื่นนะครับสี่ไร่ครึ่งนะครับได้สี่หมื่นกว่านะครับ โอ้นะครับ เสียดายนะครับเสียดายนะ ตัดสินใจดีๆนะครับในการจะเฮ็ดมันนะครับ นะดีกว่าไป นะครับเสียดายที่หลังคือผมนะครับ แนะนำนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันงามนี่ครับถ้ามันงามนะครับนี่ถ้ามันงามนะครับนี่ นี่ครับต้นมันจะอยู่จังสีเลยนะครับคือมันที่สมบูรณ์นะครับนี่ต้นมันนะครับมันสมบูรณ์นะครับผม นะครับสังเกตได้จากไสนะครับต้นมันสมบูรณ์สังเกตได้จากไสนะ ในอ่าในในนี่สังเกตได้จากไสนะครับ สังเกตได้นะครับเนี่ยมันจะเริ่มมีใบนะครับแตกออกตามจังสีนะครับนี่นะครับต้นมันสมบูรณ์นะครับนี่ นี่ครับถ้ามันแตกออกจั่งซี้คือบ่มีปัญหานะครับคือต้นมันเฮามันสมบูรณ์นะครับนี่ นะครับก็คือรุ่นนี้นะครับนี่สองเดือนกว่าๆนี้ นะครับซ้ำนิ้วก้อยนะครับหากด้วยหัวนะครับจะเริ่มซ้ำนิ้วก้อยแล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมจะขวดให้เบิ่งนะครับ อี พี หน้านะครับผมนะ ขวดให้เบิ่งเลยนะครับมันสองเดือนถ้าต้นมันสมบูรณ์สิซ้ำใดนะครับผม นะตัวนี้ผมใส่ปุ๋ยผ่านสายน้ำหยดนะครับใส่ปุ๋ยสายผ่านน้ำหยดเนาะ กับคลิปที่ผ่านมานะครับใครสนใจก็ลุยได้นะครับลุยได้นะครับ ลุยไปเลยนะครับนะการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับแต่ว่าเสี่ยงตัวนี้ก็ เสี่ยงดนนะครับอายุการใช้งานก็ได้หลายปีอยู่นะครับ เนี่ยอย่างสายน้ำหยดก็ น่าจะมีอยู่ สองสาม ปีนะครับในความคิดของผมนะผมก็กำลังลองคือกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่า มันน่าจะอยู่ได้ดนนะครับอยู่ได้ดนนะครับ อย่างสองปีหรือสามปีนี่เราก็โอเคนะครับมันสามารถคืนทุนเราได้นะครับผม แต่ว่าท่อนี่ก็น่าจะได้อยู่ได้หลายปีนะครับถ้าบ่มีแนวมา เหยียบมาหยังนะครับผมเนาะ เราก็ช่วงอันนี้เราก็ไปนะครับผมช่วงหน้าฝนเราก็เก็บไว้นะครับ ถอดเก็บไว้นะครับผมนะเข้าห่มไว้ก็โอเค บ่มีปัญหานะ นี่ครับแต่ว่าสำหรับเพลี้ยแป้งคือผ่านอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเคมีแหละครับบอกถึงที่ผมเอามาฉีดเนาะ ก็เป็นเคมีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับถือว่าเพลี้ยแป้งตายอยู่นะครับ เพิ่นก็ อินทรีย์นะครับหลายๆท่านก็แนะนำมาอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้มาลองอยู่นะครับตอนนี้คือนะครับ เพลี้ยไฟลายแดงนะครับนะครับอินทรีย์นะครับ ต้องการนะครับแนะนำผมเนี่ยนะครับนี่ผมอยากรู้นะครับเพิ่นว่าเอาผงซักฟอกนะครับมาฉีดนะครับ มันหายจริงบ่นะครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปผมเนี่ยผมอยากรู้แฮงนะครับนะ ฝากหลายๆนะครับผมเนี่ยเพลี้ยไฟลายแดงนะครับอินทรีย์บอกผมนำแน่เด้อครับผม นะขอบคุณนะครับ